สวัสดีพี่พี่ FC ชาวพนักงานบริษัทเงินเดือน 15,000 ทั้งหลายจ๋าวันนี้น้องหวานมี Honda Jazz คันนี้มานำเสนอนะคะพี่ๆคะสำหรับพี่ๆที่เงินเดือน 15,000 เป็นเจ้าของคันนี้ได้ ไม่ต้องใช้คนค้ำเลย และที่สำคัญนะคะ ถ้าพี่ๆมีประวัติการผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถ 1 ปีขึ้นไปผ่อนดีผ่อนตรงเอาไปเลยน้องหวานให้ช่วยผ่อนไปถึง 6 เดือน พี่ๆจ๋าถ้าใครอยากได้คันนี้มาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องหวานได้เลยนะคะ มาดูก่อนสำหรับคันนี้นะคะน้องหวานจัดให้แล้วแม็กใหม่ยางใหม่ไปเลยแม็กแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋ามาเดี๋ยวน้องหวานพามาชมด้านในของน้องเนาะสำหรับคันนี้เป็นเบาะหนังแล้วก็พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย multifunction สวยงามมากๆเลย สาย Honda Jazz จ๋าใครที่กำลังตามหา Honda Jazz สีขาวตอนนี้ต้องรีบมาจัดรีบมาจองแล้วบอกเลยนะคะว่าเข้ามาไม่ได้เยอะนะพี่เข้ามาน้อยนะแล้วก็เป็นแบบว่ารถที่หลายท่านตามหาพี่ๆหลายคนตามหาเลยนะคะพี่ๆจ๋าด้านหลังก็กว้างๆสบายๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆทุกท่านใครอยากได้ใครอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 061-4786595 หรือว่าทักเพจรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่อยากมาทดลองขับรถก็โทรกันเข้ามานัดคิวกันเข้ามาได้เลยอย่าลืมนะใครที่มีประวัติการผ่อน1 ปีขึ้นไปผ่อนดีผ่อนตรงไม่มีล่าช้าค่ะน้องหวานช่วยผ่อนไปเลย6 เดือนแรกจ้าสำหรับใครที่อยากได้สนใจสอบถามเพิ่มเติมโทร 061-4786595 สำหรับวันนี้น้องหวานขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ